เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อสี่ล้านดวงใจห้าล้านดวงใจพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเป็นกำลังแรงใจให้เป็นกำลังใจให้อั่นพวกน้ำท่วมเด้อพี่น้องเฮาเดี๋ยวก็ผ่านพ้นอุปสรรคไปดอกอีกจักหน่อยฝนก็เบิดแล้วล่ะพี่น้องจักหน่อยก็เข้าหน้าหนาวแล้วก็บ่มีฝนแล้วล่ะเพราะว่าช่วงนี้เขาเอิ้นปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะเดือนกันยาต่อเดือนอันตุลาแล้วก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วอีกจักหน่อยก็ผ่านพ้นอุปสรรคแล้วเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องสู้ๆทุกคนเด้อสู้ๆไปสู้ๆเป็นกำลังใจให้ให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปพี่น้องอยู่กรุงเทพฝนก็ตกอยู่นี่เจาะๆอยู่นี่ฝนตกอยู่นี่ฝนตกฝนลงเอ้า <laughs> ว่าสิว่า thank you you so much ว่าแม่นเขียนไปเบิดซุคำเหลือตั้งแต่ thank you so พะนะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง thank you so พะนะลืมเอามัดใส่พี่น้องว่าแม่นเขียนเบิดแล้วเขียนบ่เบิดนะ thank you so พะนะว่าสิเขียนว่า thank you so much ไหมขาดไปคำหนึ่งพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อเขียนภาษาอังกฤษตกขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องทำดีไว้เถิดจะเกิดผลถึงลำบากตรากตรำต้องจำทนเกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ยขอบคุณสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้องสี่ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆมื้อนี้จักสิเอาหยังมาโชว์พี่น้องขี้คร้านขนนั่นนั่นออกมาขนเข้าขนออกหลายก็ได้เก็บก็บ่เข้าบ่ทันจักสิเอาหยังมาโชว์พี่น้องแหน่นี่ปวดหัวหูหูเป็นนั่นอันนั้นน่ะเป็นนั่นเขาเอิ้นน้ำหูบ่เท่ากันเขาเอิ้นเป็นหินปูนในหูแงกหน้าแงกหลังแล้วก็วินหัวซั้นเดะพี่น้องก็วินหัววินหม่องอาจสิเป็นลมล้มต่าวซะดอกมีแต่แนวเป็นเป็นเหลือโตนแม่ก็เหลือโตนโอ๊ยลำบากลูกมีแต่อั่นราวีเลาหลายก็เหลือโตนลูกเหลือโตนเลาทุกข์ยากปากหมองเอออุตส่าห์ภาวนาว่าทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อเจอแต่สิ่งดีๆมีตั้งแต่อั่นบ่ดีเข้าหาพี่น้องเอ้ยน้องกวนแม่คุมื้อคุมื้อจักสิเฮ็ดจั่งใดจักสิแก้ปัญหาวิธีใดจั่งค่อยสิตก ชีวิตครอบครัววุ่นวาย วุ่นวายเกิด อั่น จากการกระทำของคนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย คันเรา อั่น บอกดีดีเขาบ่เอาเขาแล่นหาแต่แนวของบ่ดีมาใส่ชีวิตเขา มันก็เลยเป็นจั่งซี้ แต่ผู้ข้าก็บ่กิน อั่น เหล้าบ่กินยาบ่กินจักแนว เบียร์เบอร์ก็บ่กิน ของมึนเมาบ่เอาใส่ตัวเจ้าของจักแนว ก็ยังเป็นโรคเป็นภัยอยู่ เป็นกระดูกทับเส้น เป็นโรคหอบหืด เป็นนั่นเป็นนี่ เป็นสารพัดโรคเอาโลด ขนาด อั่น อบายมุขก็ยังบ่เล่นบ่เกี่ยวข้อง ยังเป็นอยู่ อบายมุข ขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อ ป้าเดือนเข้าไปเบิ่ง อั่น อั่น เข้าไปเบิ่งพี่บัวไลฟ์สดมื้อนี้ ป้าเดือนเห็นพี่บัวเว้าเรื่อง อั่น ทางพียูเขาให้กรอกแบบฟอร์มใหม่ว่าซั้น ของป้าเดือนยังบ่ทันเห็นอีเมลส่งมาเลย บ่ทันเห็นอีเมลส่งมาเลย ของป้าเดือนบ่ทันได้นั่นบ่ ครบสองปียังอะ ของป้าเดือนครบสองปียังน้อพี่น้องเอ้ย ลืม บ่แม่นครบแล้วติ ป้าเดือนเฮ็ดมาแต่โดนเติบแล้ว จักครบบ่ครบก็บ่รู้จัก เห็นว่าครบสองปีแล้วกรอกภาษีใหม่ว่าซั้น <coughs> ของป้าเดือนก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วเดะ